มันเป็นยังไงฮะ
ชวนผมมาทำอะไรครับวันนี้
เอาก็รีวิวไง
ไหนมือถือเหรอหรือว่าไง
อ้าวนี่ไงครับเซอร์ไพร
อ้าว โอ้โหนี่คือ
ส์
BOSE ตัวใหม่นี่ฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพวกเราสองคนครับวันนี้เราพบกันในช่วง sounddd
รีวิวครับ
โอ้โหลีลาเยอะเหลือเกินวันนี้พี่เทพของเรานะครับดูจะคึกคักเป็นพิเศษท่านผู้ชม ยังไง
กลิ่นใหม่มาก
โอ้โหท่านผู้ชมฮะนี่เลยเป็นคลิปเซอร์ไพรส์เลยนะเพราะว่าหลายท่าน request กันเข้ามานะในคอมเมนต์บอกว่าโอ้ยรีวิวให้ชมหน่อยสิเจ้า BOSE S1 Pro Plus ตัวใหม่เนี่ย
ใช่ครับผม
นะเห็นชื่อเต็มๆเขาบอกว่าตัวนี้คือชื่อว่า
BOSE S1 Pro Plus Wireless PA System ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือโมเดลใหม่นะที่เขากำลังเฉิดฉายโลดแล่นอยู่
ครับ
ในต่างประเทศนะ
ครับผม
พี่เทพของเราก็เลยไปสอยมาเลยท่านผู้ชม
ไปสอยมาฮะเหมือนมะม่วงเลยนะฮะ
ต้องบอกก่อนเลยนะว่ายังไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะแต่เรานี่จัดมาเลยท่านผู้ชมข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลเลยนะเพื่อที่จะ
เพื่อคุณลูกค้า
โอ้โหดู
แหมป้ายยาป้ายยา
ทำไมแย่งซีนผมขนาดนี้แล้วดูสิแล้วผมจะพูดอะไรเพราะฉะนั้นเรามาดูกันฮะในมือผมที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมตรงนี้นี่คือ
<laughs> อืม
BOSE S1 Pro Plus ตัวใหม่ก่อนหน้านี้เนี่ย Product ที่ออกมานั่นก็คือเจ้า BOSE S1 Pro นะแล้ววันนี้เขาเพิ่มเครื่องหมายบวกเข้ามามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเพราะฉะนั้นเราจะมาแกะสเปคจากของจริงกันเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยด้านหน้านี่
ครับ อือฮึ
ก็รูปลักษณ์ละไม้คล้ายคลึงกับเจ้า S1 Pro
ค ล้ายๆอันเดิมเนาะ
นะฮะคล้ายๆเดิมซึ่งในส่วนของดอกลำโพงเนี่ยผมยังไม่เห็นนะก็ขอเดาขอคาดเดานะฮะเป็นหมอเดานะ
ครับ
ว่าดอกลำโพงเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวหรือแบบเดียวกันกับเจ้า S1 Pro นะครับ โลโก้ตรงนี้ท่านผู้ชมมันก็บิดได้เหมือนเดิมนะเนี่ยบิดได้เหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เหมือนเดิม อือฮึ ครับ
นะต่อมาครับอ่ะให้ดูในส่วนของภาพรวมก่อนนะ
ครับ
เรื่องรูปแบบการจัดวางก่อนเขาก็สามารถที่จะจัดวางได้4รูปแบบนะก็แนวคล้ายๆของเจ้า
อืม
S1 Pro เช่นเดิมอย่างแรกก็คือนี่วางด้าน
ครับ
หน้าตรงนี่นะฮะด้านหน้าตรงแบบนี้เห็นไหมกล้อง 2ก็ได้นะฮะอย่างที่2เนี่ยเอาเงยหน้าขึ้นทิวมันขึ้นมา
แบบทั่วไป ครับ เงยหน้าแบบทิวนะฮะ
นะครับผมอย่างที่3เนี่ยก็คือเราวางได้แบบนี่
มอนิเตอร์
ถูกต้องกล้องสั่นไหม และแบบสุดท้าย
ใส่ขาตั้ง
ใส่ ขาตั้งใส่ตรงนี้ได้ใส่ตรงนี้ได้นะครับผม
ครับผม
มีจุดให้ใส่ขาตั้งอยู่นะครับและสุดท้ายนี่ฮะจุดนี้ฮะด้านบนก็นี่มีหูหิ้วให้จับกระชับมือเช่นเดิมนะครับผม ทีนี้ขยับมาดูด้านข้างฮะ Channel Input 1 2 3ท่านผู้ชม
ครับ
3 Channel Input นะ
อืม
คือเก่า
คือเก่าเหมือนเดิม
นะ นะฮะเราดูในส่วนของภาพรวมมันก่อนนี่ไง
ครับผม
Volume สำหรับปรับนะ Channel 1 2 3 นะครับนี่มันอะไรท่านผู้ชมฮะนี่เขามีจอแสดงผลในแต่ละ Channel เป็นจอแบบ
อืม
OLED ท่านผู้ชม
อือฮึ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเราปรับอะไรก็จะเห็นการตั้งค่า
ดีงาม
ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นน้ำจิ้มคร่าวๆสำหรับภาพรวมแบบ
ครับ
Overview ภายนอกของเขาท่านผู้ชมฮะเรื่องต่อมาเนี่ยคุยเรื่องของฟีเจอร์ความสามารถของเขาบ้าง
ภายนอก อืม
เขาบอกว่าเจ้า S1 Pro Plus ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อใช้งานร่วมกับ
ครับ
Subwoofer ภายนอกได้
ครับผม
นี่ไม่ว่าจะเป็น โมดูล sub ของทาง BOSE นะ
อืม
เจ้า Sub 1 Sub 2 นะครับผม
อืม
ซึ่งเราสามารถเนี่ยใช้งานผ่านฟังก์ชันที่อยู่ด้านข้างอยู่ที่ Channel 3 นะท่านผู้ชม
Channel 3
นี่ Channel 3 เนี่ยหน้าจอตรงนี้มันแสดงผลและตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆให้โดยละเอียดนะมันอยู่ในฟังก์ชันที่ชื่อว่านี่ฮะ นี่ Sub EQ ฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะเรา on เรา off มันได้ท่านผู้ชมฮะ
อืม
นะครับ นี่แหละ ทีนี้เราไปชมกันดีกว่าว่าในแต่ละ Channel เนี่ยมันมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยใน Channel 1 2 3 เนี่ย
ครับ
ข้างๆปุ่มปรับ volume เนี่ยนะท่านผู้ชมเขาจะเป็นไฟ LED ใช่ไหมคราวนี้เขาเปลี่ยนเป็นหน้าจอ OLED
OLED
เนี่ยเห็นไหมเราสไลด์เห็นไหมเราปรับเนี่ยเราหมุนปั๊บเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะ แสดงค่าของ volume ที่เราปรับในแต่ละ Channel ท่านผู้ชมฮะทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้นสิมันกดเพื่อเลือกได้ใช่ไหมมันคล้ายๆกับ L1 Series นะคล้ายๆกันนะท่านผู้ชมนะแต่ว่ามีฟังก์ชัน detail ที่เยอะกว่าทีนี้พอผมลองกดนะครับนี่ท่านผู้ชมจะมีสัญลักษณ์เหมือน loading เราต้องกดค้างไว้จนกว่าจะโหลดเสร็จปั๊บนี่จะเข้ามาที่หน้าจอตรงนี้ท่านผู้ชมนะจะมีฟังก์ชันที่มันเคยเป็นปุ่มอยู่ด้านนอกมันเอามาซ่อนไว้ข้างใน
อาใช่ครับผม
เนี่ยอย่างฟังก์ชัน Tone Match นี่ไงเราสามารถเลือก
อืม
Input ประเภทสัญญาณได้
ครับ
ไมโครโฟน Instrument นี่นะฮะมีอะไรอีกบ้างลืมบอกนิดนึงเนี่ยเขาย้ายไฟ
อือฮึ
LED ที่เคยอยู่ด้านหน้าตรงเนี้ยมาอยู่ตรงนี้นะเป็นขีดเป็นแถบอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม
อ๋อครับผม
นะเวลาเปิดเพลงมันก็จะเป็นสีเขียวๆขึ้นมานะครับ ต่อมาครับนี่ฮะฟังก์ชัน insert ฮะคือตรงนี้เราสามารถที่จะ insert เอฟเฟกจากภายนอกเข้ามาได้นะ effect loop เข้ามาได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะมันจะอยู่ในส่วนของการใช้งานร่วมกับ
อือฮึ ครับ
wireless transmitter ครับต่อมาครับผม wireless auto ท่านผู้ชมฮะผมขอกักไว้อีกนิดนึงนะ
อา
มันถึงชื่อว่า Wireless PA System ไง
ครับ
นะมันคืออะไรผมอธิบายทีหลังเพราะมันมีอุปกรณ์เสริมที่ต้องใช้งานร่วมกันครับ สุดท้ายฮะนี่ฮะเป็น expander ซึ่งผมยังไม่ได้ทดลองใช้ตรงนี้เลยนะซึ่งผม คิดว่านะจากความเข้าใจของผมที่ผมลองเล่นนะน่าจะเป็นฟังก์ชันที่เป็นคล้ายๆกับ gate นะครับผมเราสามารถ on off มันได้ท่านผู้ชมฮะ ใครมีคอมเมนต์ใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ ใน Channel 2 ล่ะเป็นยังไงบ้าง Channel 2 กดค้างไว้มาดูซิเหมือนกันไหม Tone Match Insert Wireless Auto และ Expander เหมือนกันฮะ
เหมือนกันเลย
Channel 3 มีอะไรแตกต่างไหม นี่ท่านผู้ชม Auto Off มันเหมือนการตั้งค่าเพิ่มเติมละ Live Stream ต้องบอกนะครับว่าเจ้า BOSE S1 Pro Plus ตัวนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชัน Live Stream ด้วยนะ
อืม
มันเอาไว้ทำอะไรต้องบอกว่าเขาสามารถทำตัวเป็น
ครับ
interface ได้นะท่านผู้ชมฮะ
อื ม
งงไหมฮะคือเราสามารถที่จะต่อนะต่อสัญญาณเนี่ยคือดึงเสียงจากลำโพงตัวนี้เนี่ยนะครับไปเข้าที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับเป็นแบบ interface เลย
อ๋อ ครับ
ผ่านนี่ฮะผ่านพอร์ต USB ตรงนี้
Type C ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องผ่านพอร์ต USB Type C ที่นี่ฮะ อยู่
อา
ตรงนี้ฮะ
โอ้ครับ
นี่ครับผมท่านผู้ชมฮะ เจ๋งไหมเจ๋งไหม
เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้ลำโพงที่มี interface ในตัว
ถูกต้องท่านผู้ชมฮะ
<laughs>
ซึ่งก็ต้องบอกนะว่า มันเป็น interface ที่เอาไว้สำหรับรับสัญญาณนะจากลำโพงเนี่ยส่งไปที่คอมพิวเตอร์ที่ผมทดสอบดูเนี่ยเขาเป็นการ output สัญญาณประเภทสเตอริโอนะคือเขาจะรวมสัญญาณทั้ง3
อ้อ
track เข้ามาท่านผู้ชม
ครับ
นะแล้วก็ mix out ออกมาให้เลยนะครับ
อืมครับ
แต่มีหมายเหตุว่ามันไม่สามารถที่จะ playback จากคอมพิวเตอร์กลับมาที่ลำโพงได้นะ
อ๋อ
โอเคแล้วมีอะไรอีกบ้างนะครับผมฟังก์ชัน Sub EQ ที่ผมบอกไปตอนต้น
Sub EQ อือฮึ
นี่ฮะฟังก์ชันนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับ การใช้งานร่วมกับ Subwoofer ภายนอกอย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันสามารถใช้งานร่วมกับเจ้า
อืมอือฮึ
Sub 1 Sub 2 ได้นะ
ให้ match กันเนาะ
ถูกต้องถูกต้องนะครับ และสุดท้ายนะฮะของ Channel 3 ก็เป็น Expander เช่นเดียวกันนะครับหากเรา back กลับมานะท่านผู้ชมนะถ้าเราไม่ได้กดค้างไว้เนี่ยในแต่ละ Channel เนี่ยก็จะมีให้ปรับเนี่ย ให้ปรับนะคือคล้ายๆกับ step เดิม คือมีในส่วนของ Volume มีในส่วนของ
Volume
EQ ที่เป็นแหลม Treble และ Bass ฮะ
ครับ
Effect ก็จะมี Reverb Channel 1 และ Channel 2 เนี่ย step เดียวกัน
เหมือนกัน
ใน Channel 3 เนี่ยจะมีในส่วนของ EQ เท่านั้นนะฮะไม่ได้มี Reverb เข้ามาแต่จะมีในส่วนของ Monitor Volume เข้ามาครับผม
อือฮึ
เนี่ยเข้ามาแทนนะเข้ามาแทนในส่วนของ Reverb Monitor Volume ที่เราส่งสัญญาณออกไปนะครับ
ครับ
และฟีเจอร์ต่อไปฮะที่ผมจะเล่าให้ฟังฮะนี่ Dual Wireless Streaming ครับ
นะ ยังไงฮะ
ซึ่งเราสามารถที่จะ stream เพลงเนี่ยจากมือถือของเราเครื่องเดียวเนี่ยไปที่เจ้า
อา
BOSE S1 Pro Plus 2 ใบได้
2 ใบอา
หรือจะจับคู่ S1 Pro Plus ใบหนึ่งอีกใบหนึ่งเป็นอย่างเช่นโมเดล L1 Pro Series อะไรแบบนี้ท่านผู้ชม
อืม ครับ
ทาง BOSE บอกเขารองรับนะฮะเราก็ สามารถใช้งานได้ในรูปแบบของ Dual Mono
อ่า
หรือเป็นสัญญาณแบบ Stereo ก็ได้ โดยที่ฟังก์ชันนี้นะครับ มันจะอยู่ในแอปพลิเคชันเจ้า BOSE Music ท่านผู้ชมฮะ
ครับผม
เพียงแค่เราเนี่ยนะเชื่อมต่ออุปกรณ์ device ของท่านให้เรียบร้อย นี่มันจะอยู่ในฟังก์ชันตรงนี้ฮะ นี่ Dual Wireless Streaming ท่านผู้ชมฮะ นี่นะ นี่เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยเราจะทดสอบให้ดูนะ ถ้าเรามีเจ้า S1 Pro Plus 2 ใบนะครับ และฟีเจอร์ต่อไปเขามีแบตเตอรี่มาอยู่ไหม
โอ้มีครับรุ่นนี้ เขาบอกว่าใช้งานต่อเนื่อง 11 ชั่วโมงนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ volume ที่เราเปิดด้วย
ใช่ ความสมบูรณ์ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ
ครับ
และต้องบอกว่าการเปิดตัวใหม่ของ BOSE S1 Pro Plus เนี่ยไม่ได้มีแค่ part ของลำโพงนะฮะ
โอ้มีของเล่นมาอีกแล้วฮะ
เขายังมีไฮไลท์อีกนะ
<laughs>
นี่ครับท่านผู้ชมฮะ เห็นจุดนี้ไหม
อืมอะไรฮะเนี่ย
นี่แหละมันเป็นที่มาของชื่อผมสงสัยมาตั้งแต่ต้นละ
ครับผมครับ
ฮึช
กดออกมาปุ๊บ
ฮึช
เป็นยังไงฮะ
ฮึบ
อ๋อไอตัวนี้เหรอ
เฮ้ย นี่ครับผู้ชม มันคืออะไร ไม่พออีก channel นึง มันสามารถเนี่ยกางเข้ากางออกได้ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า Wireless Transmitter ท่านผู้ชม
<laughs>
ดูสิ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ครับผม
คือต้องบอกว่าผมไม่แน่ใจนะ คือผมเนี่ยเอา Product มาจากต่างประเทศ เจ้าอุปกรณ์ชุดนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็น Accessory เสริมหรือเป็น Optional นะ
อืม
ซึ่งในตอนที่เจ้า S1 Pro Plus เนี่ยวางจำหน่ายในประเทศไทยอ่ะ เจ้าอุปกรณ์ที่อยู่ในมือผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ประกอบชุดหรือเป็นอุปกรณ์เสริมต้องติดตามกันอีกทีหนึ่ง
ต้องดูอีกที
ทีนี้มาดูความสามารถของมันกัน
อ่ะยังไงฮะ
ท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็น transmitter wireless ไง
ครับ
เราสามารถที่จะเอาไมโครโฟนนะมาต่อนี่นะฮะ
ปึ๊บ เสียบเข้าไปอย่างนี้ปั๊บ
ฮึชแปลงร่างเห็นไหมท่านผู้ชม
อืม
ผมทำให้ไมค์สายของผมเจ้า Shure SM58 กลายเป็น wireless microphone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ว้าว
สะดวกมากๆท่านผู้ชมฮะเป็นไงเจ๋งไหม
อืม
เท่านั้นยังไม่พอกีตาร์นี่ผมใช้อีกตัวหนึ่งนี่
อ๋อ
ดูสิ
อ๋อ
เราสามารถ ที่จะใช้งานร่วมกับ instrument ได้อย่างเช่นกีตาร์เป็นต้นท่านผู้ชม ช่องตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะชาร์จอุปกรณ์ได้ด้วยท่านผู้ชม
อ๋อชาร์จไปพร้อมเลย
ถูกต้องเลยเห็นไหมผมเสียบเจ้าตัว transmitter เข้ามา มันจะมีสัญลักษณ์ว่าเขากำลังชาร์จอยู่ท่านผู้ชม พอชาร์จเต็มแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าแบตเต็มแล้ว มันไม่ใช่แค่ชาร์จนะเขาจะทำหน้าที่ชาร์จและก็ pairing สัญญาณด้วยท่านผู้ชม
อ๋อ
นะว่าเมื่อเราเอาเจ้าตัวเนี้ยนะฮะไปเสียบที่ Channel 1 นะครับผมนะเขาก็จะ pair สัญญาณเข้ากับ Channel 1 แล้วก็ชาร์จนี่เห็นไหมฮะให้กับตัว transmitter ตัวนี้นะทำหน้าที่ทั้งเชื่อมต่อและชาร์จนะครับ ไม่ธรรมดา
อืม
นี่เห็นไหมเห็นไหมผมดึงออกนะบอกระดับแบตนี่ครับซึบนี่ ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงเจ้า accessory เสริมหรือเจ้าเนี่ย wireless transmitter
ครับ
ตัวนี้ท่านผู้ชมนะมันก็เลยเป็นที่มาที่ผมพูดไปตอนต้นว่าที่ผมค้างเอาไว้นี่ฮะยกตัวอย่าง Channel 2 แล้วกันนี่กดค้างเอาไว้นะฮะ เห็นไหมฮะว่าเขาก็จะมีฟังก์ชันเนี่ย นะขอยกตัวอย่าง wireless ก่อน นี่ฮะเราสามารถที่จะ auto หรือ off ไปได้ก็คือเราจะใช้งานเจ้า wireless transmitter หรือไม่ท่านผู้ชมนี่ไงเป็นที่มาที่ผมกักเอาไว้ มันเป็นของเล่นที่เพิ่งมาใหม่ใช่ไหมและอีกจุดหนึ่งนี่นะฮะ
ครับ
insert ตรงเนี้ยเอาไว้ทำอะไรหรอท่านผู้ชมในกรณีที่เราใช้เจ้า wireless transmitter ชุดนี้นะครับผม
อือฮึ
กำลังใช้อยู่นะครับและใน channel ที่เราใช้เนี่ยเราสามารถที่จะ insert นะฮะ insert นี่ฮะ effect เข้ามาได้ที่ channel 1 channel 2 insert เข้ามาได้เลยเป็นเหมือน effect loop ท่านผู้ชมฮะ
อ๋อ
โดยที่สัญญาณที่ input เข้ามานะฮะที่ช่อง insert ตรงนี้นะที่เป็น ใช้สำหรับ effect เป็นต้นท่านผู้ชม effect loop เข้ามาจะไม่กระเทือนกับ สัญญาณที่มาจากเจ้า transmitter เจ้าพวกนี้นะ คือ loop effect เข้ามาเพิ่มได้
อ๋อ
ท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะ
ชอบเอฟเฟกต์ภายนอก
ถูกต้องท่านผู้ชมนะแต่ถ้าใครคิดที่จะแบบลักไก่นะโอ้โหเราใช้ไมค์ channel หนึ่งแล้วใช่ไหมโอ้แล้วมันยังเหลือช่องไม่ได้เสียบไว้เนี่ยเอาไมค์อีกตัวมาเสียบเพิ่มเนี่ยใช้ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ
ครับ อือฮึ อื
<laughs> ก็ต้องบอกไว้ก่อน
ม เอาสักนิดนึงเนาะ
คนไทยประยุกต์เก่ง
ครับผม
รีวิวมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยจะไม่ให้ฟังเสียงก็กระไรอยู่
ก็นั่นน่ะสิครับ
ได้เวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคร
คัรับผม
บ ไปฟังกันเลย
เชิญเลยครับ
I can see your headlights turning, turning the other way. And in my rearview mirror, I slowly see you fade. I can't stop thinking about you. Can't get you out of my head. I'm staring at your taillights, hoping they turn red. Don't go. Please don't go. Tap those brakes, throw it in park, watching you leave, breaking my heart, so don't leave. Be with me. Follow me home, stay the night. When I turn left, don't turn right this time.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคุณภาพเสียงของเจ้า BOSE S1 PRO+ Wireless PA System
System โอ้ผมจำได้สุดท้ายเนี่ย System นี่แหละ
<laughs> ท่านผู้ชมชื่อยาวแต่ว่าฟังก์ชันความสามารถก็ยาวไปด้วย
ก็ยาวไปด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมฮะไม่ธรรมดาจริงๆแน่นอนว่าอดใจรอนิดนึงสำหรับโมเดลนี้นะวันนี้เราเอามาป้ายยากันก่อนมาเป็นน้ำจิ้มให้ก่อนนี่ฮะต้องบอกว่าเล็กและทรงพลังจริงๆนะครับในแบบฉบับของ
ครับ ป้ายยาก่อน ถูกต้องครับ
S1 Pro Series นะท่านผู้ชมครับ
ครับ
แน่นอนสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะต้องบอกว่าติดตามข่าวสารกับ Channel ของเราหรือที่เว็บไซต์ของเราที่ www.sounddd.shop ครับว่าสินค้าเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ coming soon นี่คือเมื่อไหร่
ถูกต้องครับผม
แล้วก็เปิดตัวเนี่ยจะเปิดตัวที่ราคาเท่าไหร่นะ
โอ้วันนี้น่าสนใจครับ
เตรียมค่าสินสอดให้ดีทานผู้ชมฮะ
เออค่รับผมครับครับ
จัดเจ้า S1 Pro Plus ตัวนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานด้วยนะฮะก่อนจากกันไปนี่ก็เน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากครับว่าซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่
sounddd.shop
sounddd.shop สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ